โอเค โย เวรละ no โอ้โห ฉันต้องการไม้ล่ะ มันมันเป็นหลุมเลือดหรือเป็นไม้ปลอมปะ เสร็จไปหนึ่งเครื่องโคตรไว อุ้ยกันหน้าต่าง อะไรออกมาแล้ว พี่ออกมาแล้วไอ้น้อง น้องกั้นหน้าต่างบ้านเล็กทำไมน้องพี่ออกมาแล้วไอ้น้องพี่ฉีกออกมาแล้วอุ้ยคอมกระตุกโอ้ยอย่าเพิ่งพัง ไม่มีตังค์ซื้อแล้วเว้ย ตัวนี้ไม้ปลอมแน่เลยอ่ะเพราะว่า ตัวนี้น่าจะไม้ปลอมนะเพราะว่าไม่เห็นหลุมเลือดเลย เมื่อกี้ก็เปไม้แผ่นหนึ่ง ใกล้ๆบ้านเล็ก อย่าบอกนะมันยังเดินหาผมอยู่เฮ้ยมาว่ะ กลับไปก่อน สตีฟโดนไล่ครับสตีฟแฮร์ริงตันโดนไล่ครับปึ๊บเอาโดนตีโดนเนีย เนี่ยไม้ปลอมจริงด้วย กูบึ้มทิ้งกัน อืม ปึ๊บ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 ปั่นด้วยปั่นด้วยปั่นด้วย อาการแบบคิดถึงพี่แจ็คขา <laughs> อย่ามาโม้เลย เอาละ มันปั่นไวจริงๆ นะจุดจุดนี้คือ killer อยู่ยากจ้า ต้องเน้น add-on โหดๆ อุ้ยดูดิ ไวไหม ใจเย็นๆเพื่อน โหสวยเลย ไปแล้วสามเครื่องอะ killer ยังไม่ได้แขวนใครเลยครับ อ้าวโทเทมพังอีก โอเค แต่ผมไปบ้านเล็กดีกว่า บ้านเล็กบ้านเล็กของหนู ออกฝันก่อนนะ โอ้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  โอ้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 ย เหลือตู้เดียว easy crab ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยปั่นไฟกันหรือไง มันกั้นหน้าต่าง What the fuck มันหลงอ่ะ ไม่ No No <laughs> อุ้ยเขาฝันแล้วแย่แล้ว ลบไป ไป ไปเลย ไป ไปเลย เงอ อุ้ยตรงไหนไม้ปลอมมะเนี่ย เชียละ No อุ้ยหลุม No one can hide from my sight ไม้ข้างหน้าของจริง ไป หลบไป แกหลบไป ไปละครับ เรดดี้ตัวนี้ เรดดี้ตัวนี้หลงง่ายนะเนี่ยโอ้โห แล้ว quest มันก็ไม่เสร็จไงเพราะว่าจุกซะส่วนใหญ่ไง